นะครับโดยที่อยู่เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมี สิบ คะแนนด้วยกันนะครับทิ้งห่างฮังการีทีมอันดับที่ สอง อยู่เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ณเวลานี้โปรตุเกสก็ค่อนข้างที่ใกล้ที่จะลอยลำแล้วก็ว่าได้นะครับส่วนทางฝั่งของทีมชาติอาร์เมเนียนะครับห้าเกมหลังสุดในกลุ่มนี้นะครับในการคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานย่ำแย่มากๆนะครับชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง สี่ เกมด้วยกันนะครับลงสนามเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อฮังการีมา ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโดยที่อาร์เมเนียนั้นก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยที่เป็นบ๊วยของกลุ่มนี้นะครับมีเพียงแค่ สาม คะแนนเท่านั้นเองครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้เป็นโปรตุเกสที่ดีกว่ามากมายชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่อาร์เมเนียนั้นไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับเกมแรกที่เจอกันโปรตุเกสก็บุกไปถล่มที่ถึงบ้านนะครับผมห้าประตูต่อศูนย์ซึ่งต้องบอกว่าโปรตุเกสนั้นค่อนข้างที่เหนือกว่าทุกกระบวนท่าแม้ว่าเกมวันนี้จะไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่ติดโทษแบนจากเกมนัดก่อนก็ตามแต่แต่ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็จะได้ขุมกำลังหลายๆคนกลับมาอย่างเช่นบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับผมที่จะได้กลับมาหลังจากที่ติดโทษแบนในเกมก่อนหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญพวกเขาก็ต้องการ สาม คะแนนนะครับเพื่อที่จะการันตีในการเข้ารอบต่อไป เข้ารอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ทางฝั่งของทีมชาติโปรตุเกสครับคิดว่ามีดีพอที่จะยิงได้ สาม สกอร์ในเกมค่ำคืนนี้ครับ